ขอต้อนรับสู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านพรหมมาสามัคคี สพป.กำแพงเพชร เขต สอง
บริหารงานโดย นายธนกิจ ประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรหมมาสามัคคี
เปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นนักเรียน สี่ กลุ่ม คือ หนึ่ง คนไทย สอง คนไทยเผ่าลาหู่ หรือมูเซอ สาม คนไทยเผ่าม้ง หรือแม้ว และ สี่ คนไทยเผ่าอิวเมียน หรือเย้า วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านพรหมมาสามัคคี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นผู้เรียนมีคุณภาพ ยกระดับสู่อาเซียน อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านพรหมมาสามัคคี คือ โรงเรียนสะอาด นักเรียนมารยาทงาม โรงเรียนบ้านพรหมมาสามัคคี ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา ใช้คุณธรรมนำความรู้ เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ ด้านบุคลากร ผู้บริหารนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้รูปแบบเจ็ดขั้นมหัศจรรย์ ก้าวสู่การเรียนรู้รักพอเพียง ขั้นที่หนึ่ง จิตตระหนัก คือศรัทธาและเห็นคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขั้นที่สอง รักศึกษา โดยการรักศึกษาหาความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขั้นที่สาม นำพาจัดองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้ศึกษามาจัดทำคู่มือฐานการเรียนรู้ ขั้นที่สี่ สู่ทางปฏิบัตินำไปใช้ คือการนำความรู้ที่ได้ศึกษานำมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน ขั้นที่ห้า สร้างสรรค์การมีส่วนร่วม คือการสนับสนุนจากหน่วยงานเอกชนและหน่วยงานราชการ ขั้นที่หก จัดสรุปประเมิน คือการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงานและนำผลการประเมินมาปรับปรุง ขั้นที่เจ็ด เพลินแบ่งปัน คือการเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูได้มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้มีการกำหนดมาตรฐานการเรียน จัดทำหน่วยและแผนการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการกับ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ คณะกรรมการสถานศึกษาให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ยากเพียงไหน
นักเรียนแกนนำมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนได้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย กิจกรรมฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านพรหมาสามัคคี แบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียน ฐานการเรียนรู้ภายในห้องเรียนได้แก่ ฐานการเรียนรู้ห้องสมุดมีชีวิต เราจัดเป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านมากมายหลายกิจกรรม ปลูกฝังให้ทุกคนรักการอ่าน ฐานการเรียนรู้ที่สอง ธนาคารขยะรีไซเคิล เป็นฐานที่นำขยะที่เหลือใช้แล้วนำมารีไซเคิลเป็นสิ่งของเครื่องใช้ในโรงเรียน
เพื่อพวกเรา
ฐานการเรียนรู้ที่สาม สหกรณ์โรงเรียน เป็นฐานการฝึกทักษะการทำงานเป็นระบบให้กับนักเรียน ฐานการเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง ผักผลไม้ปลอดสารพิษ เป็นฐานการเรียนรู้ที่ปลูกผักผลไม้ปลอดสารพิษโดยเราแบ่งชั้นในการปลูกและดูแล
อดทน พอเพียงเยียง
ฐานการเรียนรู้ที่สอง หมูหลุม
รอยพ่อสอ
นี่คือฐานหมูหลุมของเรานะครับ เราเลี้ยงหมูไว้เพื่อนำหมูไปขายครับ แล้วก็นำมูลหมูไปใส่แปกเกจครับ นี่คือหมูของเรานะครับ
ทุ่มเทแรงกาย เพื่อให้ลูกได้ดี
ฐานการเรียนรู้ที่สาม กอไก่พันไข่ เรามีไก่อยู่จำนวน เก้าสิบ ตัว ไข่ไก่เราจะนำไปเข้าโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน
เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
ฐานการเรียนรู้ที่สี่ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด เป็นฐานการเรียนรู้ที่ทำปุ๋ยจากมูลไก่เพื่อนำมาเป็นปุ๋ยให้กับผักและขายในชุมชน
ที่มีพ่อผู้ปรีชา
น้ำหมักชีวภาพจากเศษปลานะคะ
พอเพียงเยี่ยงพ่อ
แล้วก็น้ำหมักชีวภาพจากผักผลไม้นะคะ
ลูกจะจำคำพ่อไว้
ตามด้วยน้ำหมักสมุนไพรและแมลงจากพืชผักในโรงเรียนของเรานะคะ
พ่อรักลูกทุกคน ดังดวงใจ ทุ่มเทแรงกาย
ค่ะนี่ก็คือฐานการเรียนรู้นะคะบ่อปลาชีวภาพ แล้วก็จะเลี้ยงสัตว์คือปลาดุกนะคะ สัตว์ที่เราเลี้ยงเมื่อโตเต็มวัยแล้วเมื่อโตเต็มวัยแล้วเราก็จะส่งไปที่โครงการอาหารกลางวัน และถ้ามันเหลือเราก็จะนำไปขายค่ะ
ด้านความสัมพันธ์หน่วยงานภายนอก เป็นสถานศึกษาแกนนำของเครือข่ายขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลที่ภาคภูมิใจมีดังต่อไปนี้ โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน แปดสิบสี่ โรงเรียนเครือข่ายเชฟรอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลชนะเลิศการประกวดโรงเรียนคู่หูกิจกรรมส่งเสริมทันตสุขภาพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นสถานศึกษาพอเพียง รางวัลชนะเลิศปุ๋ยอินทรีย์ดีเด่นระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โล่รางวัลชนะเลิศโรงเรียนอ่อนหวานระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โล่และเกียรติคุณรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนส่งเสริมผลผลิต เพื่อโครงการอาหารกลางวัน น้องอิ่มท้อง สมองแจ่มใส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โล่และเกียรติบัตรโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โล่รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมผลงานนวัตกรรมระดับประเทศ ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด โล่และเกียรติบัตรรางวัลยอดเยี่ยมการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน หนึ่ง ป สี่ ส สพป.กำแพงเพชร เขต สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โล่เกียรติยศรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงงานส่งเสริมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษามูลนิธิยุวสถิรคุณ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ของคนรู้จักเพียงพอ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวกเราได้ใช้เป็นหลักคิดหลักปฏิบัติในการดำรงชีวิต นอกจากนั้นนะคะ พวกเรายังนำความรู้ไปบอกพ่อแม่และคนในหมู่บ้านค่ะ เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงหมู การเลี้ยงไก่พันไข่ และการทำน้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม ค่ะ พวกเราอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มายึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ทำให้เรา รู้ว่าการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้พวกเรามีความสุขมากยิ่งขึ้น
คิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอ